สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องโอโน Channel ครับตอนนี้อยู่ที่สออมยิ้มฟาร์มครับ สวนป่ากวยครับพี่น้องครับพามาเบิ่งงัวงามครับเจ้าของอ่าฟาร์มนี่ล้อรอครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งโอ้นี่กำลังให้ ให้มามางัวท่าน สวัสดีครับป้า
เอาดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่เห็นหยังป้านี่
ตอนนี้กำลังให้อาหารสดงัวครับ
อ่าสวนมามาเนี่ยนี่
แรงแห้ง มาม่างัว
มาม่าวัว
อ่า
พันหยังป้านี่งัวพันหยัง
เครื่องบามัน
เครื่องบามัน
แอน
อายุจักปีครับนี่
อายุประมาณปี แปดเดือน
ปีแปดเดือน
ครับ
ตัวนี้ตัวแม่คือตัวเทิกนี่
ตัวนี้ตัวตัวแม่
มีตัวแม่จักตัวมีตัวเทิกจักตัว
ตัวตัวแม่สองเถิกสอง
โอ้ ซื้อมาใช้ได้มาใช้
หาน้ำตลาดครับ
โอ้
โตกับมาม่านตกตัวนี้ก็ ซื้อใหม่ๆก็ ประมาณซื้อมาหกเดือนแหละซื้อที่แรกก็ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
นี่ก็สามหมื่นสองสามหมื่นสอง
โอ้คู่กันสามหมื่นสอง งามเนาะป้าเนาะ
งามงามงัวงาม
ครับผมนี่ครับป้ากวยครับป้ากวยอยู่บ้านซ่อมครับ นี่ครับ ป้ายซื้ออมยิ้มฟาร์มครับร้านสาวมันบอกซื้ออมยิ้ม
แม่นหลานสาว
โอ้ นี่ครับป้ากวยเฮานะครับ
สนใจติดต่อเลย
สิขายหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
ขายถ้าได้ราคา
โอ้ ถ้าได้ราคาคือขาย
แมน
ครับผมงัวงามครับผู้ใดครับสนใจนะครับเด้อนี่ครับงัวงามครับสองโอโดซาแนลครับ ลงทุกอย่างครับพี่น้องครับลงทุกอย่างครับลงทุกอย่างเลยรถไถก็ลงหยังก็ลงครับนี่มาเบิ่งงัวเถิกครับนี่งัวเถิกนี่ โอ้งามดีครับ เอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนี่มาเบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้ครับ
สมหลอดตัวนั้นสมหลอด
โอ้ตัวนี้งัวหลอดแก้วอ่ะท่าน สมเทียมครับสมเทียม
สี่ไหว
อืม แม่มันอยู่ไสละปลาเนี่ยมัน
แม่ของ โมแนต น้ำแท่ง
อืม
ข้อสะพาน
อืมซื้อลูกมาเลยป่ะ
แม่
อืมนี่ครับงัวเพิ่น สัมผัสได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ จับได้โอ้ยให้จับนะ อืม อย่างแต่อยู่ในคอกบ่ป้าบ่ได้เอาไปกินยาทั้งนอกบ่
ได้กินอยู่บางบางมื้อ
อืม
กินมือได้บ่อยากกินมือยากกะ
โอ
กินอ้ยู่คอก
ครับผมช่วงนี้ครับยาบ่ค่อยมีเนาะหน้าแล้งครับ
แน่แน่กินมาม่าอย่างเดียว
แห้งแน่จักหน่อยก็กินมาม่าจักหน่อยเอากินมาม่ากินมาม่า
อาหารเสริมนิดหน่อย
อยู่ในคอกครับเลี้ยงง่ายครับ นี่ครับอมยิ้มฟาร์มป้ากวยครับมีอยู่สี่ตัวครับท่านผู้ชมครับ งามทุกตัวครับ นี่ครับสัมผัสได้ครับท่านผู้ชมครับสัมผัสได้ อืม มีระบบไฟอย่างดีเฮ็ดไว้อย่างดีครับนี่ครับมา
มาแรก
นี่ครับกับปลากล้วยเฮา ว่าเพิ่นโอ้ยตาอ่อนซ่อน ตัวงามๆ ผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยากได้งัวงามครับมาหาเพิ่นได้ครับ หูยาวหูงามอย่างดีโป๊ดโถ หูพร้อม หาเงินสิ
เชื่องเชื่องจับได้
อืมสิเอาเมียสันก็เลยสิขายงัว <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผมกับปากไว้ลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ